แห่งชาติทุกท่านเลยนะครับ ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสที่จะมาโชว์กันบ่อยคือชุดนี้เป็นชุดเราจับมือกับ MOU กับ ศูนย์ อนุรักษ์ศิลปะ ไทยอาเซียนนะครับชุดนี้โชว์พิเศษต้องไป ทุกที่นะครับ มีการแพร่ภาพไปทั่วโลกนะครับโดย การฝึกซ้อมโดยท่านนายกบุลิ่งเราเองนะครับไปนะครับ
เริ่มนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนะครับ
เพื่อชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นสัญลักษณ์ ของความเป็นชาติไทยณต่อจากนี้ไปขอจูงมืออันทรงเกียรติทุกท่าน พบกับมิติแห่งความประทับใจ กับชุดการแสดง สดุดีสยามจอมราชัน ที่จะออกมาถ่ายทอด ตำนานของความรักชาติ รักแผ่นดิน เทิดไท้องค์ราชัน สู่สายตาเวทีโลกนำแสดงโดยตัวแทนสมาชิกศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมเพลงเทศบาลนครรังสิต และองค์กรรักศิลปะวัฒนธรรมไทยอาเซียน ผู้ฝึกสอน อาจารย์มณีวรรณพุทธิชาติ ควบคุมการฝึกซ้อมนางนภากรตั้งคุณสอน อาจารย์มูลไพวันมูลพงศร อำนวยการฝึกซ้อมร้อยตำรวจเวกเตอร์ตีลุกลุกกระจ่าง และ นายกเทศมนตรีนครรังสิต ควบคุม sound technician และโปรดิวเซอร์โดยอาจารย์ราชินสิริพลา ให้การต้อนรับ กับขวัญใจมหาชน ชาวนครรังสิตได้การละบัดนี้
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดินเอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยินว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาสให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดินเอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยินว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี